โห ไม่เคยเห็นเหรียญนี้มาก่อนเลย พี่โอ๊คบอกว่าเหรียญนี้ค่อนข้างหายากและมีของทำเลียนแบบมาเยอะ เหรียญนี้อายุก็100กว่าปีอยู่ในยุคสมัยรัชกาลที่ 5 เหรียญนี้จะมีความสำคัญอย่างไรมาฟังพี่โอ๊คกัน
เหรียญประชันอาวุธเหรียญนี้ผลิตมาจำนวนค่อนข้างน้อยผลิตเมื่อปีพ.ศ. 2449 ในสมัยรัชกาลที่ 5 หรือว่ารศ. 125 เป็นเหรียญทำขึ้นมาในงานฤดูหนาววัดเบญจมบพิตรนะครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปเก่าเนี่ยจะเห็นว่าช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยจะมีงานประกวดภาพถ่ายโบราณมีการบันทึกไว้ในพระราชกิจจานุเบกษาฉบับวันที่ 16 ธันวาคมรศ. 125 ว่ารัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสงานวัดเบญจมบพิตรเช่นทุกปีแต่ปีนี้ไม่มีการประชันรูปอย่างปีกายพระองค์ได้ทรงโปรดให้เปลี่ยนเป็นการอวดหรือการประกวดศาสตราวุธแทนคือให้ผู้มีอาวุธเช่นหอกดาบง้าวทวนปืนขอม้ามาจัดประกวดกันรายละเอียดนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นบรมรูปรัชกาลที่ 5 คล้ายๆกับเหรียญประพาสยุโรปส่วนด้านหลังก็จะมี2แบบก็คือมีทั้งสลักว่าเป็นการประชันอาวุธวัดเบญจมบพิตรรศ. 125 กับเป็นเหรียญที่ยังไม่ได้สลักเหรียญทำมาจำนวนค่อนข้างน้อยและในประวัติในหนังสือเขียนไว้ว่ามีแค่ชนิดเงินกับชนิดทองแดงเท่านั้นหนังสือเล่มนี้ก็ค่อนข้างหายากเป็นตัวก๊อปปี้มาจากหนังสือโบราณบัญชีศาสตราวุธนะครับที่เอามาประชันกันในงานฤดูหนาววัดเบญจมบพิตรเมื่อปี 2449 นะครับเราก็จะเห็นว่ามีใครเอาอะไรมาโชว์บ้างนะก็จะมีทั้งเจ้านายนะครับมีของหลวงพระแสงต่างๆเช่นของหม่อมเจ้าปิยภักดีนาถนะครับซึ่งท่านเนี่ยเป็นนักสะสมที่มีชื่อเสียงในสมัยรัชกาลที่ 5 เลยท่านส่งมาประกวดเยอะมาก
เชื่อว่าหลายๆ คนเพิ่งรู้ว่าในสมัยก่อน ประเทศของเราก็มีงานประชันรูปถ่ายและศาสตราวุธ และยังมีการทำเหรียญที่ระลึกไว้เป็นหลักฐาน จนตกทอดมาสู่คนรุ่นหลังได้ศึกษา ใครชอบฟังเรื่องราวแบบนี้มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ